ปูนปูนปูนบุญมีปูนปูนครับ สวัสดีครับมาแล้วครับบุญมีกับน้องๆมารายงานตัวเหมือนเดิมครับ เปิดฉากมาก็คึกคักคึกคักกันเลยเด็กๆเนี่ย ฮะ เออ มาแล้วครับบุญมีมารายงานตัวกับน้องๆแล้วครับ มารายงานตัวกับ น้องๆครับ เต็มบ้านเลยครับแต่ละคนนะคะยัวเยียยัวเยียกันเต็มบ้านเหมือนเดิมเลย เด็กๆตระกูลทอง รวมตัวกันครับ รวมตัวอ้อนแม่นะคะรวมตัวอ้อนแม่กัน ยัวเยียยัวเยียเต็มไปหมด <coughs> อะตุนเด้ง ตุนเด้ง ตุนเด้งเอ้ย ตุนเด้งตุนเด้ง มามาแม่พาเล่นมาเร็ว เร็วเร็วเร็วมา มาใครอยากเล่นมาใครอยากเล่นมาแม่พาเล่นดูสายฟ้านะคะ ดูสายฟ้า เล่นไหมลูก กระโดดไหมกระโดดไหม อ่ะกระโดดเลยกระโดดให้สูงเลยนะ มีใครกระโดดไหมมีใครอยากจะเล่นไหมเอ่ย รวมตัวกันเนี่ยค่ะแต่ละคนแต่ละคนลูกๆแม่กิ่ง เวลารวมตัวกันทีก็เต็มบ้านเหมือนกันนะคะเต็มบ้านเหมือนกันเนาะ เวลาที่พวกเขารวมตัวกัน โอ้ยกระโดดขึ้นแม่ กระโดดขึ้นแม่ พวกหนูมาส่งความน่ารักครับน่ารักได้ทุกวันครับ คุณมีอยู่ท่ามกลางน้องๆครับ เด็กๆตระกูลทองแข็งแรงดีนะคะ พวกเขาก็เนี่ยค่ะตะมุตะมิเหมือนเดิมทุกทุกวัน มายั่วเยี้ยยั่วเยี้ยส่งความน่ารักรายงานตัวให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้เห็นเนี่ยค่ะ เดี๋ยวยังไงดูความน่ารักของเด็กๆไปนะคะ บ้านเราก็วันนี้ไม่มีเรื่องเรื่องราวอะไรที่จะเล่าให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ฟังเลยค่ะ มีแต่ความน่ารักของลูกๆให้ดูเนี่ยค่ะแต่ละคนแต่ละคนเนาะ เวลาที่แม่อยู่กับพวกเขาพวกเขาก็จะพากันมานั่งลุมล้อมแบบนี้ค่ะนั่งลุมล้อมแม่แบบนี้เนาะ วันนี้พ่อพ่อแม่ว่าพวกหนูเรียบร้อยดีไหมคะ สตูลพาน้องนำทีมเรียบร้อยเหรอลูกหืม พาน้องๆนำทีมนะคะ ช่วงเช้าแม่กิ่งก็จะให้บุญมีเขานั่งเขานั่งเล่นนอนเล่นอยู่กับน้องๆในบ้านก่อนนะคะ ให้นั่งเล่นนอนเล่นกับน้องๆในบ้านก่อนเนาะ เดี๋ยวตอนตอนช่วงกลางวันก็จะพาเขาไปอยู่ห้องทำงานค่ะ แล้วก็ช่วงเย็นก็เข้าค่อยเข้ามานั่งเล่นกับน้องๆอีกทีหนึ่ง
อื ม
ช่วงนี้ยังเป็นช่วงที่ยั้วเยี้ยยั้วเยี้ยกันอยู่นะคะ อันนี้คือบุญมีกินน้ำครับ กินน้ำอยู่ห้องทำงานแล้วนะคะ อันนี้คือนอนตื่นมาแล้วนะคะ ตื่นมาแล้วช่วงเย็น แม่ก็เลยเอาน้ำให้กินหลังจากที่ตื่นนอนมานะคะ ตื่นนอนมาให้นั่งกินน้ำก่อน เดี๋ยวนี้เก่งแล้วครับ กินน้ำเองครับ งั้นคลิปนี้แม่กิ่งส่งความน่ารักของลูกๆให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านที่รับดูรับชมคลิปให้นะคะ แล้วก็ทุกท่านที่รักแล้วก็เอ็นดูเด็กๆครอบครัวตระกูลทองค่ะ ขอบพระคุณค่ะ